สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการออกกำลังกายคลายกล้ามเนื้อ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ท่าบริหารท่าแรกนะครับ มีชื่อท่าว่านอนยืดขา ซึ่งท่านี้มีประโยชน์ที่ว่าสามารถคลายกล้ามเนื้อตั้งแต่ขาลงไป ท่าบริหารท่าที่2ชื่อท่าว่าท่าฉีกขา ซึ่งเราจะยกขาข้างที่เราถนัดหรือข้างตรงข้ามก็ได้นะครับ โดยการจะยกขาข้างหนึ่งขึ้นมา ซึ่งประโยชน์ ท่านี้จะช่วยบริหารเข่า เอว และสะโพก ซึ่งท่าบริหารท่าที่3นะครับ เป็นท่าซิทอัพ ซึ่งท่านี้นั้นจะช่วยคลายกล้ามเนื้อด้านหน้าท้อง
การออกกำลังกาย การออกกำลังกายของเราดูแลของร่างกาย
สำหรับท่าที่พวกพี่ทำไปทั้ง3ท่านี้นะครับพี่อยากจะแนะนำให้น้องๆไปลองนำไปประยุกต์ใช้ดูนะครับ น้องๆไม่ควรออกกำลังกายมากไปหรือน้อยไปควรออกให้พอดีนะครับ ขอบคุณครับ